ทำอะไรจะอาบน้ำอีกเหรอ ไม่อาบแล้ว ให้ป้าฉีดรั้วฉีดอะไรล้างเชื้อโรคไป
ลากมา ลากมาดูดิฉีดอะไรเนี่ย
เอามาให้แม่ได้ไหมสายยางอ่ะอ้าวนี่ฝีมเอายังไม่ได้ของแล้วจะเอารางวัล
อ้าว ไปเอามาไปเอาสายยางมาไปเอาสายยางมา
เอาสายยางมาก่อน
ไม่ใช่ไปเอาสายยางมานู่น
ลากมา ลากมา
ลากมาลากมาเอามาลากไหวไหม
ลากหัวมันฉลาด
ลากมา
เอามา
ลากดึงมา
เอามา
เร็วเร็วโดนไฟรถ
<laughs> ที่มันแคบแบบพาเพลิน
มีน้ำด้วยมีน้ำ
อ๋อเอามาเอามา เอามาให้แม่เอามาให้แม่
ให้แม่ให้แม่เอาให้แม่แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหนไปให้แม่
ลากมาลากมา
ไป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 นู่นไปนู่นให้แม่สิ
ป้าเขาบอกมันหนักมันมีน้ำอยู่ในค้างสายอยู่
ไปให้แม่
เอามาได้ไหม อีกนิดเดียวถึงแล้ว มา มา
ไปไปไปเออเอาไปให้แม่ดินู่นอันนู่น ไปช่วยลากนี่ ดูนะดูนะ
<laughs> อีกนิดเดียวถึงแม่แล้วมาแล้ว
นี่มาเพื่อน อันนี้
อันนี้อีกนิดเดียวถึงแม่แล้วมา เอามาเร็วๆถึงแล้วถึงแล้วมา
เออให้แม่เอาไปให้แม่เอาให้แม่ แม่อยู่ไหน
เอามาเอามา มา อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอึบอึบ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
แขวที่มันหายไปซีกนึงหรือเปล่าวะมันเลยไม่มีแรงงับ <laughs> มาเร็วๆค่ะเพิร์ดเอ้า
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะโอเคเหรอพอแล้วเหรอจบการแสดงแล้วเหรอ
แดงแล้ว
ว่าเอารางวัลป่ะ
ต้องได้รางวัลดิ
โอ้ยรางวัลเป็นแครอทไปหนึ่งชิ้นนะ อ่ะนั่งลง เอาไป อะไร ยังอีก บ้าลองปล่อยให้หน่อยดิเขาจะทำอะไร เอาปล่อยเขาหน่อยสิปล่อยเขาหน่อย เขาจะทำอะไรเขามีปัญหาอะไร อ่ะเมื่อกี้ก็เห่าไล่นกเขาอ่ะเอาสิป้าเขาปล่อยแล้วจะทำอะไร อยากไปเที่ยวเหรอ ไปไหนไม่ได้ลูก โอ้โหอ่ะนี่มันขนมของแม่ อ่ะนั่งลงก่อนไปเอาตุ๊กตาสีดำนั้นมาให้แม่ตุ๊กตาหนูอ่ะ ทำได้รู้จักสีดำนั่งลงเพื่อของกินทำได้นี่ รอก่อนไม่ได้เช็คขี้ตาเลยเนี่ย ดิ อ่ะให้อีกอันนึงนะเดี๋ยวแม่จะขึ้นไปทำงานแล้วนะ ขึ้นไปทำงานบ้านเป็นแม่บ้านที่รักอ่ะอย่าไม่ถอยไปถอยไปไม่ เดี๋ยวจะอดนะเกยขึ้นมาแบบเนี้ย รอ รอก่อน รอ รอรอก่อน รอไม่รอ รอก่อนพาเพลินรอรอก่อน <laughs> ทำไม่ได้อ่ะ รอก่อนบนจมูกอ่ะ เพราะว่าเคยทำตั้งแต่เด็กๆแล้วไม่ได้ รอ ยุกยิกจุกยิกไม่มีสมาธินิ่งๆเลย หยุดเอาไป ไปพอนะ เออ